เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุณี เสนอ ตอนที่หนึ่ง พระมหาประชาบดีโคตมีเถรี เอตทัคคะในฝ่ายผู้รัตตัญญู พระมหาประชาบดีเถรี เป็นราชธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะแห่งพระนครเทวทหะ เป็นพระกนิษฐภคินี ของพระนางสิริมหามายา พุทธมารดา พระประยุรญาตถวายพระนามว่าโคตมี พระนางสิริมหามายาทรงอภิเษกเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะศากยราชแห่งพระนครกบิลพัส ต่อมาพระบรมโพธิสัตว์จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตทรงถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาเทวี พอประสูติพระราชโอรสคือพระเจ้าชายสิทธัตถะได้เพียง7 วัน พระนางสิริมหามายาราชเทวี ก็สวรรคตไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิต พระเจ้าสุโธทนะทรงมอบการเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้มีศักดิ์เป็นพระมาตุจฉาคือพระน้านาง ซึ่งต่อมา ได้สถาปนาพระนางไว้ในตำแหน่งพระอัครมเหสี และได้ประสูติพระราชโอรสนามว่านันทกุมารและพระราชธิดานามว่ารูปนันทา ครั้นเมื่อพระบรมโพธิสัตว์เสด็จออกผนวดได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว เสด็จไปโปรดพระประยุรญาติณกรุงกบิลพัส เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร และทรงแสดงธรรมกถาโปรดพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดา ในระหว่างถนน ให้ดำรงอยู่ในอริยภูมิชั้นพระโสดาบัน ครั้นวันที่สองเสด็จเข้าไปรับอาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศ ทรงแสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดาและพระน้านาง ยังพระบิดาให้ดำรงอยู่ในพระสกทาคามี ยังพระน้านางให้บรรลุพระโสดาปัตติผล และในวันรุ่งขึ้นทรงแสดงมหาปาลชาดกโปรดพระเจ้าสุโธทนะ พอจบลง พระพุทธบิดาทรงบรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นพระอนาคามี ในวันที่สี่แห่งการเสด็จไปโปรดพระประยุรญาตพระพุทธองค์เสด็จไปพิธีอาวาหมงคลอภิเษกสมรสนันทกุมารพระอนุชาต่างมารดากับพระนางชนบทกัลยาณี เมื่อเสร็จพิธีอาวาหมงคล พระพุทธองค์ได้นำนันทกุมารไปบวชในวันนั้น ครั้นถึงวันที่7แห่งการเสด็จกรุงกบิลพัส ได้ทรงพาราหุลกุมารออกบรรพชาเป็นสามเณรอีก จึงยังความเศร้าโศกให้บังเกิดแก่พระเจ้าสุโธทนะยิ่งนักเพราะเกรงว่าจะขาดรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ ครั้นกาลต่อมา พระเจ้าสุโธทนะได้บรรลุพระอรหัตผลแล้วเข้าสู่ปรินิพพาน เมื่อการถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จสิ้นลงแล้ว พระนางมหาปชาบดีโคตมีรู้สึกว้าเหว่พระทัย มีพระประสงค์จะทรงผนวดในพระพุทธศาสนา จึงเสด็จไปเฝ้าพระบรมศาสดาที่นิโครธาราม กราบทูลขออุปสมบท แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนา พระนางกราบทูลอ้อนวอนถึง3 ครั้งก็ไม่เป็นผล รู้สึกผิดหวังเศร้าโศกโทมนัสเป็นอย่างยิ่งจึงกราบทูลลาเสด็จกลับพระราชนิเวศ พระบรมศาสดาประทับณนิโครธารามกรุงกบิลพัสโดยสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์บริวาร เสด็จไปยังพระนครเวสาลีประทับอยู่ณกูตาคารศาลาป่ามหาวัน ขณะนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้มีพระทัยเปี่ยมด้วยศรัทธารับสั่งให้ช่างกัลบกมาปลงพระเกศาแล้วครองผ้ากาสาวพัสนำพาสากิยนารีเป็นบริวารประมาณ500พระองค์ นางกษัตริย์เหล่านี้สวามีออกบวชไปก่อนแล้ว เสด็จมุ่งตรงไปยังเมืองเวสาลีแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลอ้อนวอนขออุปสมบท ถึงอย่างนั้นพระพุทธองค์ก็ยังไม่ทรงอนุญาตจึงเสด็จออกมายืนร้องไห้อยู่ที่ซุ้มประตูขณะนั้นพระอานนท์ผ่านมาพบจึงสอบถามทราบความโดยตลอดแล้ว พระเถระรู้สึกสงสารคิดจะช่วยพระนางจึงเข้าเฝ้ากราบทูลถาม พระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าสตรีบวชในพระศาสนาแล้วอาจทำให้แจ้งซึ่งพระโสดาปัตติผล พระสกทาคามิผล พระอนาคามิผลและพระอรหัตผลได้หรือไม่พระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ อาจทำให้แจ้งได้เหมือนบุรุษเพศทุกประการ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้นควรจะอนุญาตเพื่ออนุเคราะห์แก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีผู้มีคุณูปการบำรุงเลี้ยงดูพระองค์มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ให้สมปรารถนาด้วยเถิดพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ ถ้าประชาบดีโคตมี รับประพฤติครุธรรม8ประการได้ ตถาคต ก็อนุญาตให้อุปสมบทได้ ลำดับนั้นพระเถระได้ศึกษาครุธรรม8ประการจากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยลำดับคือ 1. ภิกษุณี แม้อุปสมบทแล้วได้100 พรรษาก็พึงเคารพกราบไหว้พระภิกษุ แม้อุปสมบทได้เพียงวันเดียว 2. ภิกษุณีจะอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีพระภิกษุนั้นไม่ได้ต้องอยู่ในอาวาสที่มีพระภิกษุ 3. ภิกษุณี จะต้องทำอุโบสถกรรม และรับฟังโอวาทจากสำนักภิกษุทุกกึ่งเดือน 4. ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้ว วันออกพรรษาต้องทำปวารณาในสำนักสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือ ทั้งฝ่ายภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ 5. ภิกษุณีถ้าต้องอาบัติสังฆาทิเศษอยู่ปริวาสกรรมต้องประพฤติมานัตในสงฆ์สองฝ่าย 6. ภิกษุณีต้องอุปสมบทในสำนักสงฆ์สองฝ่าย หลังจากเป็นนางสิกขามานารักษาสิกขาบท6ประการคือ 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากการลักขโมย 3. เว้นจากการประพฤติผิดพรหมจรรย์ 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการดื่มสุราเมรัยและของมึนเมา 6. เว้นจากการรับประทานอาหารในเวลาวิกาล ทั้ง6ประการนี้มิให้ขาดตกบกพร่องเป็นเวลา2ปี ถ้าบกพร่องในระหว่าง2ปีต้องเริ่มปฏิบัติใหม่ 7. ภิกษุณีจะกล่าวอโกสกถา คือด่าปริพาทภิกษุด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ 8. ภิกษุณี ตั้งแต่วันอุปสมบทเป็นต้นไป พึงฟังโอวาทจากภิกษุเพียงฝ่ายเดียว จะให้โอวาทภิกษุมิได้ พระอานนทเถระจดจำนำเอาครุธรรมทั้ง8ประการนี้มาแจ้งแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านางได้สดับแล้วมีพระทัยผ่องใส สมนัตยอมรับปฏิบัติได้ทุกประการ พระพุทธองค์จึงประทานการอุปสมบทให้แก่พระน้านางสมเจตนาพร้อมสากยคติยนารีที่ติดตามมาด้วยทั้งหมด เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้อุปสมบทสำเร็จเป็นภิกษุณีแล้ว เรียนพระกรรมฐานในสำนักพระบรมศาสดา อุตส่าห์บำเพ็ญเพียรด้วยความไม่ประมาท ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยภิกษุณีบริวารทั้ง500รูป และได้บำเพ็ญกิจพระศาสนาเต็มกำลังความสามารถ ลำดับต่อมา เมื่อพระศาสดาประทับณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงสถาปนาภิกษุณี ในตำแหน่งเอตทัคคะหลายตำแหน่ง พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่าพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี เป็นผู้มีวัยวุฒิสูง คือรู้กาลนาน มีประสบการณ์มาก รู้เหตุการณ์ต่างๆมาตั้งแต่ต้น จึงทรงสถาปนาพระนางในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายรัตตัญญู คือเป็นผู้รู้ราตรีนาน